ดีค่ะ หลังจากที่ร้านอารีรัตน์ใช่ไหมคะ ประจวบเนาะลงพริกแกงครัวภาคินเอาไว้ผลตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ขายดีค่ะขายได้เรื่อยๆค่ะ
ขายดี ขายได้เรื่อยๆ แล้วลูกค้ามีมาบอกไหมคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะก็มาซื้อซ้ำค่ะ
ซื้อซ้ำแล้วแม่ค้าได้ทำเองบ้างไหมคะ
ทำค่ะอร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติดีค่ะ
ชอบอะไรที่สุดคะ
ส่วนมากก็จะแกงส้มค่ะ
สมมติจะแกงส้มใช่ไหมคะแล้วที่นี่ที่ขายดีที่สุดคืออะไรคะ
แกงส้มใต้ค่ะ
แกงส้มใต้ขายดีที่สุดใช่ไหมคะ ยอดดี
ก็แกงเผ็ด
แล้วก็แกงเผ็ดเนาะ
ก็ขายได้ทุกอย่างค่ะ
เนาะอร่อยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะเอาบอกพิกัดร้านนิดนึงนะคะ
ร้านตุ๊กตาค่ะร้านอารีรัตน์บุญไตอยู่บ่อนอกค่ะ
ร้านตุ๊กตา บ่อนอกเส้น
จังหวัดประจวบค่ะ
ตรงนี้เส้นเขาเรียกว่า
บ่อนอกค่ะ
บ่อนอกนะคะ ขอบคุณค่ะ
นาทีของดีจากครัวไทย ทุกมื้อได้คุณค่า ครัวภาคินไว้ใจอร่อยถึงครัวคุณ ครัวภาคินพริกแกงไทยแท้ ทำอะไรก็ง่าย ยัง รสชาติกลมกล่อมหอมมันแน่นอน พริกแกงครัวภาคิน ต้องลองแล้วจะฟิน ครัวภาคินครัวภาคิน คู่ครัวไทยทุกบ้าน อร่อยง่ายครบเครื่อง ต้องเลือกภาคิน
Yeah.